โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับเรียนศัพท์กับเพลงดัง วันนี้มาในบทเพลงของ Super Far นะคะ แบบ super ไกลเลย Super Far นะคะ Super แปลว่า สุดยอด ยอด สุดยอดใช่ไหม Super Super Far ของใครเอ่ย วงนี้ชื่อว่า LANY นะคะ เราอ่านว่า LANY เนาะ จะไม่อ่าน Lani นะ อ่านว่า LANY นะคะ เรามาดูเนื้อเพลงท่อนแรกกันเลยดีกว่า อย่าได้ช้านะคะ ใครๆที่เป็นแฟนของวงนี้ก็จะรู้จักเพลงนี้ดีนะคะ Up All Night ค่ะ Up All Night ก็คือตื่นอยู่ตลอดทั้งคืนค่ะ Up All Night ค่ะ ตื่นตลอดคืน ตื่นตลอดทั้งคืนนะคะ Up all night on my mind got me thinking ค่ะ ในใจของฉันเนี่ยก็คือคิดวนเวียนวนคิดวนไปวนมาอยู่ตลอดนะคะ Wanna stay จะอยู่ อยากจะอยู่ อยากจะอยู่ต่อคือหมายถึงว่าอยากจะอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่อยากจะเลิก Can you give me a reason คุณน่ะหาเหตุผลให้ฉันเนี่ยอยู่ต่อหน่อยได้ไหม เออ ฉันอยากจะอยู่นะ แต่ว่ามันไม่มีเหตุผลให้ฉันอยู่ต่อแล้วอะช่วยหาเหตุผลให้ฉันยื้อฉันไว้หน่อยเถอะ เออ คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือช่วยรั้งฉันไว้เถอะนะ I don't think so I don't think so ฉันไม่คิดว่าคุณจะหาเหตุผลมารั้งฉันไว้ได้นะคะ คือไม่ใช่ว่าเขาอยากจะไปนะ เขาอยากจะอยู่ต่อ แต่ว่าอีกฝ่ายนึงอะเหมือนกับว่าไม่ทำอะไรเลย I'm in love with someone but I'm not sure ฉันอะตกหลุมรักค่ะ In love แปลว่าอยู่ในความรักกำลังตกหลุมรักไม่กำลังรักใครสักคนอยู่อะกำลังรักใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ But I'm not sure ค่ะ แต่ฉันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ sure เนาะ She can love someone back the way they love her ว่า she เนี่ยหล่อนคนนี้เนี่ยจะสามารถรักใครสักคนหนึ่งกลับมาแบบที่พวกเขารักเธอได้I don't think so ค่ะ I don't think so ฉันไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะ ฉันไม่คิดแบบนั้นนะคะอ่ะ เนื้อเพลงมาท่อนนี้แล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นความรักที่คนคนหนึ่งเนี่ยอยากจะอยู่ต่อ อยากจะให้ความสัมพันธ์มันไปต่อ แต่อีกคนนึงเนี่ยกลับไม่พยายามทำอะไรเลยนะคะDon't be mean ค่ะอย่าใจร้ายกันเลย Don't be mean if you want to go ถ้าคุณอยากจะไปนะคะ ถ้าคุณอยากจะไปจากฉันเนี่ยก็อย่าใจร้ายกันYou can leave ค่ะ คุณไปได้เลยนะ leave ตัวนี้แปลว่าจากลา คุณจากลาได้เลยนะคะ And leave my heart alone แต่ leave ตัวนี้เนี่ย leave something alone ค่ะ เป็นสำนวนแปลว่า ปล่อย ปล่อยอย่ามายุ่ง อย่ามาวุ่นวาย อย่ามาหาเรื่องกันนะคะ And leave my heart alone ก็คือถ้าคุณอยากจะไปเนี่ย คุณก็ไปได้เลยนะ แล้วก็แต่อย่ามายุ่งกับหัวใจของผม นั่นเอง อย่ามาปั่นหัว อย่ามาทำอย่ามามอบความหวัง แล้วจากไปอะไรแบบนี้เนาะ Waking up to nothing when you're super far from home ค่ะ ตื่นมา พบเจอกับ nothing ค่ะ คือความว่างเปล่าใช่ไหม เมื่อตอนไหนเอ่ย เมื่อตอนที่คุณอ่ะอยู่ห่างไกลจาก บ้านเนี่ยมากๆ อยู่ห่างไกลจากฉันมากๆเลยนะคะ And I watch you fall asleep และฉันเนี่ยก็มองดูคุณค่ะ fall asleep หมายถึงว่ามองดูคุณผล็อยหลับไปนะคะผล็อยหลับนะคะ asleep เป็น adjective ค่ะ บอกสภาพว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยกำลังหลับอยู่นะคะ fall asleep at night ค่ะ and lay there on my own ด้วยความที่อยู่ไกลกันใช่ไหมเขาอาจจะวิดีโอคอลคุยกันค่ะ แล้วมันเป็นฉากที่ว่าเขาเนี่ยนอนวิดีโอคอลดูกับแฟนอะจนแฟนผล็อยหลับไป ส่วนตัวเองอะก็นอนอยู่นิ่งๆ คนเดียว alone นะคะGot me begging ค่ะ begging คือร้องขอคุกเข่าแบบร้องขออ้อนวอนนะคะ อ้อนวอน อ้อนวอน begging ค่ะ for affection ค่ะ affection คือการแสดงความรักใคร่นะคะ affection คือ การ แสดง ความรักใคร่นะคะ คุณเนี่ยทำให้ฉันเนี่ยคุณเนี่ยทำให้ฉันต้องขนาดถึงกับว่าคุกเข่าร้องขอความรักเลยทีเดียวนะคะ And all you do และ ทุกสิ่งและทุกอย่างที่คุณดูเนี่ย is roll your eye ค่ะ แต่คุณก็ทำเป็นกรอกตาใส่มองบนใส่ฉันนะคะ แบบ ไม่ มองบนใส่แบบนี้นะ broken down ค่ะ รู้สึกอกหัก รู้สึกพังทลายค่ะ I had enough ฉัน พอแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันพอแล้วค่ะ เจ็บมาพอแล้วนะคะ If this is love ค่ะ ถ้าความรักมันเป็นแบบนี้น่ะ ฉันไม่ต้องการมันหรอก I don't want it นั่นเอง เรามาดูท่อนต่อไป Give it time ขอเวลาหน่อย ใช้เวลาหน่อยสิขอ Give it time นะคะ Come on baby ไม่เอานะที่รัก It has been 10 months มันผ่านมา10เดือนแล้วนะ ถ้าจะมาบอกว่า เฮ้ย ขอเวลาหน่อยเนี่ย เอ้ย ก็ เอาไม่เอานะมันก็ผ่านมาแล้วตั้ง10เดือนนะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้เวลานะ ให้นะYou should know ค่ะ คุณควรจะรู้ค่ะ รู้อะไรเอ่ย รู้หรือเปล่า แล้วคุณรู้หรือเปล่าล่ะ รู้อะไรคะ รู้ว่าตัวเองอ่ะอยากได้อะไร คุณควรตรงนี้มันคุณควรจะรู้นะ แต่ว่าคุณอะรู้หรือเปล่าล่ะ รู้อะไรล่ะ รู้ว่าตัวเองอะต้องการอะไรหรือเปล่า ต้องการอะไรหรือยัง รอมา10เดือนแล้วนะคะ I don't think so ค่ะ I don't think so ฉันไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ฉันไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น Make it work ค่ะเราจะพยายามทำให้มัน work ค่ะ ทำให้มันไปด้วยกันได้ค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปกันต่อได้นะคะ Now it hurt ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเจ็บปวดเหลือเกิน but I'll go there ค่ะ แต่ฉันก็ยังจะทำต่อไปค่ะ จะไปต่อนะคะ Do the same ค่ะ ทำ เธอก็ช่วยทำเหมือนกันหน่อยได้ไหม ในเมื่อฉันรู้ว่าไปต่อเนี่ยก็อาจจะเจ็บแต่ฉันก็ไปนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เธออ่ะก็ช่วยทำเหมือนกันบ้างได้ไหม ช่วยพยายามหน่อยได้ไหมนะคะ Can you show me that you care? โชว์ให้เห็น โชว์ให้ฉันดูหน่อยสิว่าเธอน่ะยังแคร์อยู่ God I hope so พระเจ้าเอ๋ย ฉันเนี่ยหวังเหลือเกินนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบนั้น แต่ I don't think so ค่ะ ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะคะหวังไว้ แต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนั่นเอง Don't be mean ค่ะ Don't be mean อย่าใจร้ายกันเลย mean ตัวนี้แปลว่าใจร้ายนะคะ ถ้าเป็นการกระทำเนี่ย mean แปลว่าใจร้ายเนาะ If you here for good ค่ะ ถ้าคุณอยากจะอยู่กันต่อที่นี่เนี่ย อย่างดีๆเนี่ย I'm gonna need ค่ะ ฉัน gonna คือ I am going to นะคะ going to gonna คือ going to มันก็คือ I am going to นะคะ ฉันก็คือฉันจะเนี่ยฉันมันคือคำว่าจะนะคะ I'm going to need ค่ะ ฉันต้องการ a little more from you จากคุณมากกว่านี้นะคะ คืออยากให้คุณพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากกว่านี้นั่นเอง ถ้ายังอยากอยู่ด้วยกันเนาะกลับมาท่อนเดิมค่ะ ท่อนฮุกของเรานะคะ Waking up to nothing ค่ะ ตื่นมาพบกับความว่างเปล่าเมื่อคุณอยู่โคตรห่างเลย super far เลย โคตรห่างจากบ้านนะคะ And I watch you fall asleep at night ค่ะ ฉันได้แต่มองนอนมองคุณผล็อยหลับไป แล้วก็ฉันก็นอนอยู่ตรงนั้นคนเดียวเดียวดายนะคะ on my own ค่ะ ด้วยตัวคนเดียวนะคะ You got me begging for affection ค่ะ คุณทำให้ฉันเนี่ยต้องคุกเข่าขอร้องขอความ ขอความรักนะคะ but แต่สิ่งที่คุณทำค่ะคือกลับมองบนใส่ค่ะกลับถูกมองบนใส่นะคะ broken down ค่ะ รู้สึกว่าพังหัวใจสลายพังสลายนะ I had enough ค่ะ ฉันพอแล้วค่ะ ทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้วนะคะ ถ้านี่คือความรักแล้วก็ฉันไม่ต้องการมันนะคะ I don't want it นั่นเอง อ่ะ เราจะมาถึงท่อนต่อไปกันเนาะ หลังจากท่อนฮุกเมื่อกี้นะคะ All my friends keep saying ค่ะ เพื่อนๆของฉันนะคะ มีเพื่อนหลายคนด้วยนะ เติม s keep saying ค่ะ พูดย้ำฉันบ่อยๆนะคะว่า I am way too good to you way too ค่ะ way too แปลว่า จุดๆๆเกินไปค่ะ มากมากเกินไปนั่นเอง คือเพื่อนเนี่ยบอกว่าฉันอะดีกับเธอมากเกินไปนะคะ way too good to you คำว่า too good เนี่ยมันก็แปลว่าเกินดีเกินไปอยู่แล้วใช่ไหมเออแต่ใส่ way เข้าไปเนี่ยก็คือมันยิ่งเข้าไปอีกเหมือนคำว่า very ค่ะ way too good to you นะคะ but my heart แต่หัวใจของฉันเนี่ย is so invested ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าทุ่มลงไปให้เธอหมดแล้ว เขาใช้คำว่า invest ที่แปลว่าลงทุนนะคะ invest ที่แปลว่าลงทุน ลงทุน ประมาณว่าหัวใจฉันอะแบบลงทุนไปแล้ว ทุ่มทุนลงไปแล้ว ทุ่มให้คุณไปหมดแล้วนะคะ และฉันก็ไม่อยากค่ะ wanna I don't want to wanna คือ want to เป็นศัพท์แสลงนะคะ want to face the truth face คือเผชิญหน้าค่ะ เผชิญหน้า เผชิญหน้านะคะ ไม่อยากเผชิญหน้ากับอะไรเอ่ย ความจริงค่ะ the truth นะคะ I'm not happy ค่ะ ฉันไม่ happy and you know it และคุณก็รู้ดีค่ะ And you don't still even try และคุณก็ไม่แม้แต่จะพยายามเปลี่ยนแปลงหรือพยายามทำอะไรเลยอะแค่แบบ try นะคะ แค่ try แค่พยายามเนี่ยก็ยังไม่ทำเลยนะคะ don't even try broken down ค่ะ รู้สึกใจสลายค่ะ I had enough ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันพอแล้วนะคะ ถ้าความรักเป็นอย่างนี้แล้วก็ฉันไม่ต้องการมัน